สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันในทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องค่ะ มาเห็น อ่า ห่างไปหลายมือค่ะพี่น้องค่ะขอโทษขออภัยเด้อยุ่งยากภารกิจ ส่วนตัวเล็กน้อย มาช้าดีกว่าไม่มาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ งวดวันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งปีหกเจ็ด น้าอ้วนมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับแนวทางน้าอ้วนเลขสอง โตสองหางเลขสามโตสองหางค่ะพี่น้องค่ะเจ็ดสองเก้าแล้วก็เจ็ดสามแปด สามแปดแปดสามสองเก้าเก้าสองนะคะพี่น้องค่ะ สองเก้าเก้าสองสองเจ็ดเจ็ดสอง สองเก้าเก้าสอง อันนี้เป็นเลขสองตัวเพิ่นเมื่อกี้เนี่ยเลขสามตัวอันนี้ชุดเต็มเมื่อกี้เนี่ยชุดตัดนะคะพี่น้องค่ะ ชุดเต็มเพิ่นก็สิให้เน้นสองเก้าสองแปดแล้วก็สามเก้าแล้วก็สามแปดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิมีสองเจ็ดสองหกสามเจ็ด เลขสามตัวก็สิมีสามชุดให้สำหรับชุดเต็มนี่เจ็ดสองเก้าเจ็ดสองแปดแล้วก็เจ็ดสามแปดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับน้าอ้วนในชุดชุดนี้สิเขาดูเขาบ่อยค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนมากสิเขาสองตัวสามตัวก็เขาดูคือกันในงวดปีที่แล้วนี่ค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้ปีนี้ก็ขอฝากผลงานการแสดงขอบคุณจากของข้อมูลเด้อค่ะเด้อต่อไปเป็นของบ้านไผ่เมืองพล บ้านไผ่เมืองพลนี่งวดที่แล้วนี่หลุดเนาะค่ะพี่น้อง หลุดจังงังเลย หลังจากที่เขามาซีงวดหางวด ตรงๆแล้ว งวดบนงานหลุดบาทนี้งวดนี้ปีนี้ปีใหม่นี่อาจสิเขาอีก เดินยาวๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลบ้านไผ่เมืองพลนำเนาะค่ะ สองสี่สองห้าสามสี่สามห้าหกสี่หกห้าเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดห้า วันที่หนึ่งเดือน วันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งปีหกเจ็ด ในวันนี้ก็เว้าผิดเว้าถือลิ้นพันกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อค่ะผู้ใดมักผู้ใดชอบบ่ถือบ่สากะ ขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆแอดทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อ นำมาแบ่งปันนำมา เป็นแนวทางให้เบิ่งให้ชมค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปอีกท่านหนึ่งค่ะคลิปนี้ก็มีสามแบบสามแอดคือเก่าละค่ะ อันนี้เป็นของมาเร็ว มาเร็วงวดที่แล้วนี่ก็ ของปลอม ตะพื้ลือลั่นมีทุกตัว วันนี้เพิ่งจะเห็นอ่า ใบแรกนะคะพี่น้องก็ให้เลขวิ่งมา ให้มาเจ็ด มาชนกับ มาจับคู่ใส่กับ บนตัวเดียวคือหา สิมาเจ็ดหาบ่ค่ะพี่น้องค่ะ หรือสิมา เจ็ดห้าห้าเจ็ด และอีกมุมหนึ่งเป็นให้เลขเก้ามามาเสริมใส่เก้า ของวิ่งเลขวิ่งอาจารย์นอตตีกับเก้าเนาะค่ะจับมาใส่กันก็สิเป็นเจ็ดเก้าห้าห้าเก้าเจ็ด ตรงก็เลขดังอีกต่างหากค่ะพี่น้องค่ะฝากไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อ ก่อนมันสิปิดก่อนมันสิอันค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า